ครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลุ่มดิฉันกลุ่มอาหารอาเซียนวันนี้จะมานำเสนอค่ะ
ยังโหดไอ้ดาบนี่ ไอ้ลำ มันถ้าดาบเพื่อนจะลงอ่ะ
สมาชิกในกลุ่มค่ะดิฉันนางสาวไอรัตน์สิทธิโนค่ะ
เออ
ผมนายอภิโชติมณีกาครับ
ผมนายวิวัฒนะเวียงทองครับ
มาดีดูผมหาเวล ปันเขามูเนาะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ
ตายมันเวล
ปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ต่อทุกวงการทั่วโลก รวมทั้งวงการศึกษา ในการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อใช้ในให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนในทุกระดับ มีการใช้เครื่องมือคอมพิวเตอร์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น รวมทั้งให้มีการพัฒนาด้านการผลิตและผู้ใช้ให้มีประสิทธิภาพจะได้รับ
ตายหมด ยังโหด
การพัฒนาเพื่อให้มีความรู้และทักษะเพียงพอที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา
ตายก้า ออกก็ได้ ปีไปคนเดียว
การเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศด้วยระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์สร้างการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นได้อย่างกว้างขวางและกระจายไปทุกระดับ
ห้องยังอืด
เพื่อให้เป็นบทเรียนที่เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
อันนี้เตาแดง โอ้มึงรู้ว่ารอด
ขณะเดียวกันผู้เรียนจะได้รับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้แบบทีมในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และยังสามารถเป็นแนวทางในการสร้างบทเรียนผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในเรื่องอื่นๆต่อไปได้
กันก็ถ้าเวลาดีแล้วเขาจะนั่น เลื่อนหลอด ก็ตีหาเขา เอ้ยโอ๊ย ต่อเข้าได้อยู่ เขาจะไล่เขาออก
ครับต่อไปจะเป็นเรื่องวัตถุประสงค์นะครับ
มาไปละ ปัน หาทุกปัน
วัตถุประสงค์
เขาได้
ครับ 1. เพื่อการศึกษาและพัฒนาเว็บบล็อก
เขาจังกล้า
ด้วย WordPress เรื่องอาหารอาเซียน
ปีนี้ยังโหดเนี่ย
2. เพื่อศึกษาค้นคว้าเรื่องที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องอาหารอาเซียน
เอา
3.
หาก็เป็นหมอได้
ผู้เรียนสามารถพัฒนารูปแบบของเว็บบล็อก จาก WordPress ได้ด้วยตนเองและนำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการเรียนรู้ของตนเองมากขึ้น
ไม่มีแต่พวกเก่งๆ
4. เพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ระหว่างครูเพื่อนและผู้สนใจโดยทั่วไปครับ
นะ ก็ถ้าเข้าไปเขาจะไล่เขาออกไหนเพราะว่าแอบหาน้อยเดียว
ขอบเขต
อีพอแอบเขายัง
ของการทำโครงงานนะครับ
อีนี่ตีปันหานักสุดแล้ว
จัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์การพัฒนาเว็บบล็อก
บ้านนี้เหรอแดง
ด้วย WordPress เรื่องอาหารอาเซียนครับ
พวกปันปอหาหานักก่อน หานักว่า
วัสดุอุปกรณ์
ได้
1. เครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมเชื่อมต่อระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต
กะ เอาเหรียญ ได้เหรียญไง
2. เว็บไซต์ที่ใช้บริการเว็บบล็อกคือ www.wordpress.com ครับ 3. เว็บไซต์ที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารเช่น
ถ้าป้าบิน ป้าบินกัน ดีหน่อย
www.facebook.com www.hotmail และ Google นะครับ 4. โปรแกรมตัดต่อตกแต่งรูปภาพเช่น Adobe Photoshop
เอาได้ยินนะ
CS4 และ Photoshop
ข้านเวท
Photoscape นะครับ
ยังไง
ผลที่คาดหวังที่จะได้รับนะครับ 1. ได้รับความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาเว็บบล็อก ด้วย WordPress เรื่องอาหารอาเซียน 2. ได้รับความรู้เกี่ยวกับการ เรื่องที่จะนำมาบทเรียนในการสร้างเว็บบล็อกคือเรื่องอาหารอาเซียนนะครับ
3. ผู้เรียนสามารถพัฒนารูปแบบของเว็บบล็อกจาก WordPress ได้ด้วยตนเองและนำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการเรียนรู้ของตนเองมากยิ่งขึ้น 4. สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ระหว่างครูเพื่อนและผู้สนใจทั่วไปเพื่อสร้างเป็นเครือข่ายการเรียนรู้ผ่านเว็บบล็อกได้ 5. ได้นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศยุคใหม่มาใช้อย่างมีคุณภาพและสร้างสรรค์ วิธีดำเนินงาน 1. ครูตั้งปัญหาให้แล้วระดมความคิดภายในกลุ่มคิดหัวข้อให้สอดคล้องกับปัญหา 2. ศึกษาและค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่สนใจ คือเรื่องอาหารอาเซียนว่ามีเนื้อหามากน้อยเพียงใดและต้องศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเพียงใดจากเว็บไซต์ต่างๆ และเก็บข้อมูลไว้เพื่อจัดทำเนื้อหาต่อไป 3. ศึกษาการสร้างเว็บบล็อกที่สร้างจากเว็บไซต์ WordPress จากเอกสารที่ครูประจำวิชากำหนดและจากเว็บไซต์ต่างๆที่นำเสนอเทคนิควิธีการสร้างเว็บบล็อก 4. จัดทำโครงร่างโครงงานคอมพิวเตอร์ 5. ปฏิบัติการจัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์การพัฒนา เว็บบล็อกด้วย WordPress เรื่องอาหารอาเซียน 6. จัดทำเอกสาร บรรยาย งาน โครงงานคอมพิวเตอร์โดยนำเสนอในรูปแบบ ไฟล์คอมพิวเตอร์ 7. ประเมินผลงานโดยการนำเสนอผ่าน เว็บบล็อกที่ชื่อ Food of the ASEAN ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ